สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับแหล่งกำเนิดเสียงที่เสียงเกิดจากธรรมชาติ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับลักษณะเสียงของสัตว์ เสียงของสัตว์ชนิดต่างๆนั้นจัดได้ว่าเป็นเสียงที่เกิดจากธรรมชาติ คุณครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับเสียงสัตว์ชนิดใดบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ 1. เสียงเป็ด ลักษณะเสียงคือ กาบ กาบ 2. เสียงช้าง ลักษณะเสียงคือ แปรน แปรน 3. เสียงแมว ลักษณะเสียงคือ เหมียว เหมียว 4. เสียงสุนัข ลักษณะเสียงคือ โฮ่ง โฮ่ง 5. เสียงนก ลักษณะเสียงคือ จิบ จิบ 6. เสียงกบ ลักษณะเสียงคือ อบ อบ 7. เสียงไก่ขัน ลักษณะเสียงคือ เอกอีเอกเอก 8. เสียงวัว ลักษณะเสียงคือ มอ มอ 9. เสียงหมู ลักษณะเสียงคือ อูด อูด 10. เสียงลิง ลักษณะเสียงคือ เจี๊ยก เจี๊ยก เป็นอย่างไรกันบ้างคะ นักเรียนจำลักษณะเสียงของสัตว์ที่คุณครูสอนไปได้ไหมเอ่ย หากจำไม่ได้สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ